สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง เข้าห้องเรียนต่อพี่น้องเริ่มต่อเลยเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้มาก่อนหมู่เลยพี่น้องเป็นแนวทางเลขเด่นยายไพศรีเองเนาะค่ะสูตรคำนวณมาเองโดยเฉพาะงวดที่แล้วเด่นบนมาตัว0กับ1มา1เนาะจ้ะพี่น้องดับ8ล่างเอาอยู่ได้พี่น้องมาตามต่อจ้า 16/11/66 เด่นบนมาตัว5กับ6มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นดับล่าง9เนาะค่ะมาเบิ่งว่างวดนี้สิดับเอาอยู่บ่เนาะพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วยายไพยานบักคักเลยพี่น้องเพราะว่าหลายสำนักหลายอาจารย์มาก ที่เพิ่นให้เด่น8ล่างมาเนาะเพิ่นทักแชทยายไพมาบอกว่ายายไพเจ้าคือดับข่อยคือมัก8คักแถงงวดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเอามากระจวดว่าซั่นยายไพว่าเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์หรือว่ายายไพก็เป็นเพียงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเท่านั้นเอาผู้ใดมักหากับ6กระจวดเนาะค่ะยังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะพี่น้องตั้งแต่ทำเลขมาเองอยู่นี่5งวดแล้วยังไม่หลุดเนาะค่ะงวดก่อนเข้า6เนาะจ้ะพี่น้องเด่นบนเข้า6งวดที่แล้วเข้า1มาตามต่อว่าเลขเด่นยายไพจะเดินดีบ่งวดต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับหน่วยล่างดับเฉพาะหลักหน่วยแนวทางของเงินปูชัยเนาะค่ะดับ4หลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งสายแข็งว่าซั่นพี่น้องแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะ งวดที่แล้ววิ่งหากับ6เนาะค่ะวิ่ง5กับ6มาหาเนาะจ้าเนาะมาหาบน6ล่างงวดนี้6กับ7วิชนของยายไพ่6เนาะพี่น้องงวดนี้เนาะ7ล่างเนาะพี่น้องงวดนี้ยายไพ่ว่า7มาล่างแน่นอนว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนางฟ้างวดที่แล้ว5กับ1งวดที่แล้ว5กับ1มาทั้ง1ทั้ง5เลยเนาะจ้างวดนี้แอดนางฟ้าเราบอกว่า ลาฟ้านางฟ้า เพิ่นชื่อว่านางฟ้าราศีมังกรเด้อพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงเป็นเนตรนางฟ้าน้อยเนาะค่ะอยู่นำกันนี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าจะมีตัวใดชนกันบ่เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นบน6กับ7ชน6ของยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มราชเทวีเนาะค่ะเลขติดบน งวดนี้890 มาโตเนาะค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 2 ตัวงวดที่แล้วเพิ่นให้เนาะค่ะ เข้า51กับ 63 มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า 67 68 69 77 78 และ 79 มักตัวใดกระจวดมาได้บนล่าง บราวนี่แอดพฤหัสคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยเนาะ แอดนางฟ้าน้อย 5 6 7 ชนกับยายไพ 5 กับ 6 เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแอดนางฟ้า เพิ่นจะสรุปมาอีกรอบนึงเนาะค่ะ แอดนางฟ้างวดที่แล้วฟันหาแขนๆมาเนาะพี่น้อง ยายไพก็ขอขอบคุณแนวทางแอดนางฟ้าหลายๆเนาะค่ะ เพิ่นเข้าไปฮอดใน YouTube ก็ขอขอบคุณแอดนางฟ้าหลายๆเนาะค่ะ ที่เพิ่นเข้าไปเบิ่งยายไพในช่อง YouTube เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบน 3 ตัวมาตัวงวดแล้ว 012 012 มา 2 เนาะจ้า เอ้ย มา 1 เนาะพี่น้อง ออก 951 งวดนี้ 5 6 7 ชนกับยายไพ 5 และ 6 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขลั่นบนเนาะค่ะเนาะ อัพลั่นบนแนวทางของปู่ชัย 3 กับ 4 มาโตว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างคู่คี่ว่าสั่นพี่น้อง งวดที่แล้วว่าสั่น 10 ล่างคู่คี่ สูตรแรกเข้า 6 สูตร 2 เข้า 3 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้สูตรแรก 571 สูตร 2 8 1 4 6 ชนกันอยู่ที่ 1 2 สูตรชนกันอยู่ที่ 1 เนาะ พิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดน้ำพุเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนล่างมาตัวแนวทางของแอดยื่นเนาะค่ะ งวดที่แล้วให้ 6 มาล่างเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ 8 วิพี่น้องสิบ่แม่น 68 ซะบ่ 68 เนาะ 68 78 ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ติดดับยายไพเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่าง ดับล่างแอด KE เนาะค่ะเนาะ ดับ 4 ว่าสั่น ต่อไปเลยจ้า เอ้า แนวทางเลขดับข้างเทิงว่าสั่น ดับ 6 พี่น้อง ถ้าดับ 6 เหลือ 5 ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรวยๆ เข้าหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 15 ตกกลับเนาะจ้า ตัวเน้นเพิ่น 15 พร้อม งวดนี้เพิ่นบอกว่า 40 50 60 44 54 64 เน้น 40 กับ 64 พี่น้อง 64 นี่งวดที่แล้วสุยเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพบอกว่าบ่แม่นสิบ่ว่า 64 บ่ว่าซั่นสุย แต่ว่ายายไพมักจับแนวทางของผู้อื่นเข้ากับยายไพเป็น 15 15 อยู่นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าจับใส่สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอินทรีพเนจรเนาะค่ะ อินทรีพเนจรเพิ่นบอกว่า 10 หน่วยข้างเทิง 3450 3450 ชนกันกับแยกของยายไพอยู่ที่ 5 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางอินทรีพเนจรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอาจารย์สมหมายเนาะค่ะ 3 กับ 9 3 ลงล่างงวดที่แล้วมา 9 เนาะพี่น้องเนาะ 3 กับ 9 มา 9 หลักร้อยเนาะค่ะ งวดนี้ 3 กับ 7 ตัวไหนจะมา แนวทางของแอดยื่นเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปักหลัก 10 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ปักหลัก 10 ล่าง ปักหลัก 10 ล่างอยู่ที่ 2 3 5 230 เนาะพี่น้องเนาะ ปักหลัก 10 ล่างว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเจเน็ตมาแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องถามว่ายายไพงวดนี้ยายไพบ่ลงเจเน็ตให้พวกข่อยว่าสั่น มาแล้ว ล่างมาตัวว่าสั่นแอดเจเน็ตงวดที่แล้ว 0 กับ 6 มา 6 เนาะจ้างวดนี้ 9 กับ 2 9 กับ 2 มาโตว่าสั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดเจเน็ตเนาะค่ะ พี่น้องมักตัวใดกับพิจารณา 9 ติดดับยายไพได้พี่น้อง เหลือ 2 ตัวเดียวแคนๆ มักกะจวด ยายไพสิมักบอกจังสี่เนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมา 2 ตัวแบบนี้เหมือนงวดที่แล้วเขาเจ้าให้ 6 กับ 8 มายายไพบอกว่า 8 ติดดับเหลือ 6 ตัวเดียวเด้อยายไพสิว่าจังสี่เนาะ งวดนี้แอดเจเน็ตบอกว่า 9 กับ 2 9 ติดดับเหลือ 2 ตัวเดียว เอา 2 อะไรดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 28 ว่าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเจนิดเพิ่นบอกว่า 10 หน่วยล่าง 2 มาโตว่าสันพี่น้องมาจ้ามาเบิงอ่านเพิ่นเอาจับมัดกับอาจารย์วันชัยว่าสันพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยพี่น้องคะยายไพบ่อ่านให้เนาะ2ตัว เอาเพิ่นเอาแนวทางของแอดเจเน็ตกับแอดวันชัยมาจับมัดโฮมกันเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดสำหรับ 2 ตัวจับมัดเนาะค่ะเนาะแอดเจเน็ตกับแอดวันชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้ม 10 หน่วยบนของอาจารย์ยื่นเนาะค่ะ 9 กับ 6 แต้ม 10 หน่วยบนแต้ม 2 ตัวด้วยพี่น้องโมเมนต์แต้มรวม 3 ตัวเนาะจ้าแต้มรวม 2 ตัวบน 9 กับ 6 ตัวสั่นมาโตเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะนคกเพิ่นบอกว่า 10 หน่วยข้างเทิงงวดที่แล้ว เขาหนึ่งเนาะจ้าเนาะงวดนี้ 3 4 5 6 มาโตสำหรับแนวทางนคกเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปักหลัก 10 บนระยะสั้นว่าสั่นพี่น้องเก่างวดแล้วยังบ่ลดว่าสั่นเข่าหาเนาะจ้ะงวดที่แล้ว 3 4 5 มาหาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ 6 7 8 ตัวไหนจะมา 10 บนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่งวดที่แล้วให้ 6 เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้2ว่าสัตว์เพิ่นเขียนอยู่ข้างเทิงเด้อพี่น้องนี่เด้อจ้ะงวดนี้ให้2เนาะจ้ะบวกร่วมกันมาแล้วงวดนี้2ล่างนั่นเห็นบ่ยายไพ่บอกว่าชนกันกับออกของแอดเจเน็ตเนาะพี่น้องเนาะแอดเจเน็ตให้2กับเก่ามายายบอกว่าเก่าของแอดเจเน็ตติดดับยายไพ่สีเหลือ2บาทที่นี่เหลือ2อาจารย์ท่านนี้กับเขาดีได้พี่น้องงวดนี้ให้2ล่าง2หยังยืนไว้ได้ดีค่ะพี่น้องคะกันผู้ใดมัก2เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาตามต่อเด่นล่างเด่นล่างของคนเพชรเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว0กับ3มา3เนาะพี่น้อง งวดนี้6กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งถ้า9ติดดับยายไพสีเหลือ6เอาไปจัดไป26ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างอาจารย์ชาวโรจน์เนาะค่ะ2 3 4 2 3 4ก็จะชนเลข 2 กับแนวทางของแอดเจเน็ตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบน หน่วยบน ปู่ชัย 01238 เอ้ย 01248 เนาะจ้า สำหรับแนวทางหน่วยอย่างเดียวเนาะค่ะ บ่เกี่ยวกับ 10 บนเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางปู่ชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ เพิ่นบอกว่าวันพฤหัสที่ 16 ถ้าเลขวันพฤหัสน่าจะมี 0 เด้พี่น้อง อีหลี เลขออกวันพฤหัส 0 มาแน่นอนงวดนี้ ถ้าเป็นเลขออกวันพฤหัสเนาะจ้า จับคู่ว่าซั่น เพิ่นเด่น 41 42 50 52 60 และ 62 มักกะจวดว่าซั่นพี่น้อง อ้าว 842 852 752 762 862 962 แสดงว่าเพิ่นเน้น 62 ศิลาว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นชื่อว่าศิลาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นบนสูตรนี้อาจารย์ชนพลเขาดีเนาะจ้ะ เด่นบนสูตรนี้ 7891 ว่าซั่น งวดที่แล้วมาถึง 9 ถึง 1 เนาะค่ะเนาะ ออกมา 9 กับ 1 คู่โต๊ดเนาะจ้ะ งวดนี้ 9013 9013 สำหรับแนวทางเด่นบน 16 พฤศจิกา แนวทางของอาจารย์ชนพลเนาะค่ะ ผู้ใดมักของเพิ่นกะจวดจาดสูตรนี้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า